ยังกับหลุดเข้าไปในอีก multiverse เมื่อ Tesla เตรียมอัปเดตหน้าจอแสดงผล Autopilot ให้สมจริงยิ่งขึ้น จากการใช้ Unreal Engine ถ้าข่าวนี้เป็นข่าวจริงนะครับ ก็ถือว่า Tesla พัฒนาขึ้นอีกระดับในการพัฒนาเทคโนโลยีจอแสดงผล Autopilot และ เอฟ เอส ดี ซึ่งข่าวนี้นะครับยังคงเป็นข่าวลือที่มีเค้าโครงความจริง ว่าทาง Tesla นะครับจะเปิดใช้งาน Unreal Engine กับชิป เอ เอ็ม ดี Ryzen โดยอัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชัน สองศูนย์สองห้าจุดสองศูนย์ สำหรับ Tesla Model S และ Tesla Model X ทำให้ผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า Tesla สอง โมเดลนี้นะครับมีประสบการณ์ในส่วนของจอแสดงผลได้เสมือนจริงและละเอียดมากกว่าเดิม โดย Unreal Engine นะครับก็พัฒนาขึ้นโดยบริษัท Epic Games ของสหรัฐที่เป็นเครื่องมือพัฒนาเกม สาม มิติและซอฟต์แวร์สำหรับการสร้างเกม ช่วยให้นักพัฒนาสามารถสร้างเกมภาพยนตร์ ฉากจำลอง วิดีโอและเสียง รวมถึงการ render ภาพเคลื่อนไหว ซึ่งมีการใช้งานอย่างแพร่หลาย และ Unreal Engine นะครับยังได้รับรางวัลมากมาย รวมถึง Guinness World Record โดยเวอร์ชันปัจจุบันของ Unreal Engine นะครับจะเป็น Unreal Engine ไฟว์ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed กับเรา NEOTECH_THAILAND.